มื้อนี้พามาเฮ็ดมาเก็บเห็ดปวก อยู่บ้านศรีราชาเด้อครับ เบิ่งนะครับมื้อนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเห็ดปวกพู้นนะครับโอ้ย
ว้า
ได้มาล่ะ
บวงภูเขา
มีแต่ดอกใหญ่ๆเนี่ยอันนี้อยู่ในถุงได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ่งหม้องนี้
ให้เราสวย
พุ่นน่ะโอ้ยเห็ดปวกหยังคือดอกใหญ่แท้พุ่นเด้ดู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 พุ่นน่ะเห็ดปวก
โว้ยเถ่าเบิดเลย
เนี่ย
ฮะ
บ่ได้มาเก็บหลายมื้อแล้วมันเฒ่าแต่ว่าก็เอาคือเก่าครับเอาไปป่นครับเสียดาย
โห โอ้
ฮะ
เปียให้ดอกนี่สวยอยู่เลย
ค่อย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 ๆนี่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 ดอกนี่ผมเก็บมาบางหันครับนี่โอ้ยเห็ดปวกอหย่างที่ว่าดอกใหญ่คักแท้
เปื่อยกับเปื่อยยังแกเอาอยู่เลยเนี่ยฮะ
เอามาโลดเอาไปให้ยายวันป่น
โอ้เอาขาขาดโอ้ยังนมอยู่ด้วยตัวนี้แต่ว่าเก็บไม่เป็นขาขาดดังปูดเลย
อืมไม่รู้ว่าเสียมมา
ฮะโอ้โหนี่เอาค่ะ
เนี่ยครับ ปลูกป่าไว้นะครับเขาก็ปลูกได้ เขาก็ปลูกได้สี่ห้าเดือนครับ ได้เก็บเห็ดแล้ว
โอ้ยมันเอาไม่
นะครับผู้ใดอยากเก็บเห็ดก็พากันปลูกป่าได้หลายเด้อครับ
อุ้ย ขามันเล็กมึง
นี่ตัวห่านี่โอ้ยดอกนี่อ้วนๆเด้อนะครับ เนี่ย ผู้ใดอยากเก็บเห็ดก็พากันปลูกป่าได้หลายเด้อครับ
ขาขาด ขาขาด